สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับ มื้อนี้ ผมได้สั่งไอ้ตัวปรับอุณหภูมิตู้เย็นนะครับ มาใส่ตัวนี้ จะเป็น ตัวเป็นปลั๊กนะครับปลั๊กสำเร็จเราก็บ่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งว่าวิธีติดตั้ง เฮ็ดแนวใดนะครับ นี่ครับ นี่ตัวนี้ข้างบนก็จะเป็นอุณหภูมิในตู้เย็นนะครับ ข้างใน อันที่สองก็จะเป็น อุณหภูมิที่ ถ้า ถ้าอุณหภูมิในตู้เย็นนี่ เกินเกินจาก สิบเจ็ด องศานี่เขาเขาก็จะตัดจะทำงานนะครับ อุณหภูมิในตู้เย็นต่ำกว่าไอ้สิบห้าองศา แล้วก็สวิตช์ ไฟตรงนี้เขาจะตัดนะครับตัดตัดไฟ ตัดการทำงานของของไฟนะครับจะบ่จ่ายเข้ามาในตู้เย็น นี่ครับ แล้วก็อุณหภูมิ ที่เขาตัดตัดแล้วอุณหภูมิอยู่ในภายในตู้เย็น จะจะลดอยู่ ลดกว่าสิบห้าองศาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเพื่อเขาจะจะตัดเขาก็ต้องลดลดลงมาเรื่อยๆครับ ทีนี้เขาก็จะ ตัดเสร็จ เขาจะอุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ครับ สูงขึ้น พอสูงขึ้นไปฮอดสิบเจ็ดองศาเขาก็จะตัด โอจะจะทำงานนะครับสวิตช์จะเปิดเปิดการทำงานของตู้เย็นนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ เสียบปลั๊กตัวนี้เป็นปลั๊ก เป็นปลั๊กเสียบเข้าไป กับเตารับนะครับแล้วก็เราก็เสียบ ตัวนี้เป็นสายสายตู้เย็นธรรมดานะครับสายตู้เย็นที่ที่เราใส่ เราก็ต้องมาเสียบกับเตา เอ่อเตาปลั๊กตัวนี้ ส่วนตัวนี้เราต้องเสียบกับเตาไฟบ้านนะครับ แล้วก็สายสายตัวนี้ สายตัวนี้จะเป็นสาย เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิอยู่ข้างในตู้เย็นนะครับแต่ผมจะจะต่อมาแบบนี้ ต่อเข้ามา นี่ครับ นี่ ภายในตู้เย็นไอ้ตู้เย็นตัวนี้เป็นตู้เย็นเก่านะครับรุ่นรุ่นเก่าๆรุ่น แต่ว่าจะเขาจะทำความเย็นได้อยู่นะครับ แต่ว่าจะเก่าเก่าแห้งแล้วนะครับ น่าจะยี่สิบปีขึ้นนะครับ นี่ครับข้างในผมก็ต่อเข้ามาแบบนี้นะครับ นี่ผมก็ต่อจากมานี่ เดินมาจังซี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสวิตช์เก่านะครับ สวิตช์เก่าเราก็ปรับลงสุด ต่ำได้เท่าใดแฮ่งดีนะครับ แล้วก็ นี่ครับ นี่จะเป็นหัวเซ็นเซอร์นะครับ นี่ครับสังเกตเบื้องถ้าถ้าเราจับจับหัวเซ็นเซอร์ ปุ๊บ นี่ครับ อุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้น แล้วไอ้สวิตช์เขาก็จะทำงานนะครับ นะครับ แล้วก็ เราย้อนลงมาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เราจะวางน้ำเชื้อนะครับ วางน้ำเชื้อหรือข้างล่างเราจะเป็นว่างว่างได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นถาดรองน้ำแข็งนะครับ โอ้ยบ่แม่นน้ำแข็ง จะเป็นน้ำน้ำหยดลงมาจะ แล้วก็น้ำแข็งเขาก็จะบ่ค่อยจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิอยู่ในตู้เย็นจะบ่ต่ำแรงนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะเป็น รองรับน้ำซื่อๆเราเราบ่ต้องเอาน้ำเชื้อมามาใส่นะครับเราก็ใส่อยู่ประมาณนี้สองสองช่องนี้ครับ นี่ครับ เซ็นเซอร์เราก็วางไว้จั่งซี้แต่ว่าไฟ บังเอิญเอ่อ ไฟอยู่ในอยู่ในตู้เย็นเราจะ พอดีของผมมันขาดนะครับ โดยปกติแล้วก็ก็บ่จำเป็นที่ต้องมีนะครับ เพราะว่า ไอ้ย้านแสงเข้ามา ถูกกับ โดนไอ้น้ำเชื้อโดยตรงมันจะ น้ำเชื้อจะทำให้เชื้อน้ำเชื้อตายได้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ สายไฟผมต่อลงมาประมาณนี้ ก็ปิดปิดตู้เย็นไว้ กลับมาเบิ่งอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิก็จะจะเริ่ม ปรับ ต่ำ ถ้าเราเปิดตู้เย็นอุณหภูมิเขาจะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็มาช่วงช่วงนี้ อุณหภูมิก็เริ่ม เริ่มต่ำลง เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าสวิตช์เขาทำงาน อันแรกอันแรกจะเป็นโหมด เมนูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเซต พอปรับ ตัวนี้จะเป็น up up นี่จะเป็นบวก เซตนี่เขาก็จะมา เขากดเซตไปเขาก็จะมามาบวก มามามาเป็นตัวนี้นะครับ ตัวปรับแล้วก็เขาก็มาปรับตัวนี้เป็นบวก down นี่จะเป็นลบนะครับ up นี่จะเป็นบวก down นี่จะเป็นลบ ก็เซตอีกที่หนึ่งเขาก็จะมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น off off คือปิด เวลาตั้งเวลาปิด ถ้าอุณหภูมิต่ำเขาจะปิด ถ้าอุณหภูมิสูงเขาก็จะเปิดนะครับ สูงขึ้น มากกว่า สิบเจ็ด นี่เขาก็จะเปิด แต่ว่าถ้าต่ำต่ำกว่า สิบห้า นี่เขาก็จะ ไอ้สวิตช์เขาก็จะตัดไฟนะครับ แล้วก็เขาจะมี มีตัวนี้นะครับ แท่ง จะเป็นคล้ายๆกับปากกาเนี่ยครับ ปากกา ถ้าเราต้องการเริ่มแรก เริ่มแรกจากการเปิดการทำงานเราก็ต้องมาเอาเอาปากกาแท่งตัวนี้ มามาจิ้มเข้าไปอยู่ในปุ่มหน่อยๆนี่ครับ นี่จะเป็นปุ่ม set set คือเริ่มการทำงานใหม่นะครับนี่ครับเขาจะให้ปากกามาตัวหนึ่งเราก็ต้องเก็บไว้ดีๆนะครับนี่ครับผมเก็บไว้นี่อุณหภูมิตามลงมา สิบเก้าจุดเก้า นะครับ ลงไปเรื่อยๆจนกว่าสิถึง สิบห้า องศานะครับ แล้วก็สวิตช์เขาจะจะตัดไฟบ่ให้ทำงานนะครับเอตัวนี้ตัวนี้ผมสั่งมาจากแอปนะครับพี่น้องครับ สั่งมาจากประมาณเพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็สั่งใช้เวลาแน่ครับ เพราะว่าตัวนี้มาจากต่างประเทศนะครับ สั่งมาประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่านะครับจังจังถึงไทยจังจังถึงมือผมนะครับไอ้ตัวนี้ผมสั่งมาอยู่ในราคา สี่ร้อยสิบสอง บาทรวมส่งนะครับพี่น้อง สี่ร้อยสิบสอง บาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้ ตู้เย็นบ่บ่แม่นว่าจะจะเป็นตู้เย็นเก่าหรือตู้เย็นใหม่นะครับพี่น้อง เขาผมสอบถามผู้คนที่ขายแล้วว่า ตู้เย็นเก่าหรือใหม่ก็ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ มันสิปรับอุณหภูมิจะเป็นพวกตู้ฟักไข่พวกเออคือเขาเอาไปแช่แช่ของที่ต้องการอุณหภูมิอยู่ประมาณนี้ก็ก็ได้นะครับ ตู้ฟักไข่ก็ใช้ได้ครับถึงอุณหภูมิ สิบเจ็ด องศา สิบเจ็ดจุดเก้า องศา แต่แต่ถ้าเป็นการทดลองการใช้ใหม่ๆ อุณหภูมิตรงนี้เขาจะบ่ค่อยทันได้นิ่งนะครับพี่น้อง เพราะว่าในตู้เย็นเราภายในตู้เย็นเราจะมีบางทีก็จะมีน้ำแข็งยังเกาะอยู่นำตามช่องฟรีซแหน่ แล้วก็เป็นน้ำน้ำยังยังมีความเย็นอยู่นะครับ จะอุณหภูมิตรงตรงข้างข้างบนนี่ก็จะลดต่ำกว่าปกติแน่นะครับ จะลดต่ำกว่า สิบห้า องศาที่ไปอยู่ที่ผมทดลองใช้นะครับ ทดลองใช้คือตอนมื้อคืนนี่ผมทดลองใช้ก่อนจะมาอัดคลิปวิดีโอเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งนี้ ผมทดลองใช้แล้วจากเมื่อคืนนี้ก็ลดประมาณไปถึง ประมาณสิบองศาประมาณ เก้าจุดแปด องศาประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้แล้วก็ตอน ตอนดึกๆผมก็ ตื่นขึ้นมาเบิ่งเขาก็จะอยู่ประมาณสิบสาม สิบสี่องศา ตอนเช้าก็จะอยู่ประมาณ สิบสี่จุดห้า องศาประมาณนี้นะครับ อุณหภูมิก็ บานที่นี่ผมก็มา มาเปลี่ยนน้ำมามาเอาน้ำไปเทออกนะครับแล้วก็เช็ดให้แห้ง พวก ถาดที่รองน้ำน้ำแข็งนะครับน้ำน้ำที่ละลายจากน้ำแข็ง ผมก็เอาไปเทเทแล้วก็เช็ด ตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณ สิบสี่จุดห้า องศานะครับนะก็ถือว่า ใช้ได้ดีนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็บ่ได้มีการตัดต่อสายไฟบ่ได้จ้างช่างยากนะครับเพราะว่าเราเราเสียบปลั๊กแล้วก็ปรับอุณหภูมิเอาเลยนะครับ ตัวนี้ เบิ่งอุณหภูมิ ลงมา จากแต่แต่แรกก็ประมาณยี่สิบเนาะครับเพราะว่าผมผมเปิดเปิดแล้วก็จับตัวหัวเซ็นเซอร์เขา ตอนนี้ก็เหลือ สิบห้าจุดสาม จักหน่อยก็ สิบ สิบห้า พอดีเขาก็จะตัดนะครับ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ เขาก็จะตัด นี่ครับถ้าเบิ่ง แต่ว่าอุณหภูมิยังคงจะลดลงอยู่นะครับ นี่ครับ อ่าตอนนี้ตัดตัดการทำงานของสวิตช์แล้วนะครับ สวิตช์ตัดไฟเรียบร้อยแต่ว่าอุณหภูมิก็ยังยังคงจะลดลดลงกว่าปกติอยู่นะครับ นี่ครับเขาตัดอยู่ที่สิบห้านะครับ สิบสี่จุดแปด เดี๋ยวทำมาเบิ่งว่า เขาจะถึงเท่าไหร่นะครับ นี่ครับอุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณ สิบสามจุดแปด นะครับ อันนี้คือ อุณหภูมิ ยังไม่คงที่นะครับ ก็ลดลงเรื่อยๆก็สิเหลือเหลืออยู่ประมาณสิบ สิบสาม จุดศูนย์นะครับ ก็ ผมต้องตั้ง ตั้งเพื่อไว้นะครับ แต่ว่าขนาดนี้ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ เราก็มาเบิ่งน้ำเชื้อเราที่ เอ่อ ที่เราแช่ไว้ เราก็จะ มีการทดลองแช่ไว้ประมาณ ตามสารเลี้ยงนะครับเพราะว่าเพราะว่าผมเฮ็ดสารเลี้ยงไว้ เก้าวันนะครับ เจ็ดถึงเก้าวันเราก็จะมาเบิ่ง แต่ตอนนี้น้ำเชื้อผมหมดตู้ เดี๋ยวมื้อแลงเราจะมาทำการทดลองกันนะครับ ว่าเชื้อเขาจะอยู่ได้ หรือว่า น้ำเชื้อ drop ลงส่ำใดนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ